สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BabyBeeday Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ บีจะรีวิวนะคะ เอส แอล จี ของ Louis Vuitton ที่บีคิดว่าซื้อมาแล้วคุ้มค่ามากๆเลยค่ะสำหรับ เอส แอล จี นะคะที่บีเพิ่งได้มานะคะ และบีก็มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ซื้อมาแล้วคุ้มค่านะคะ คุ้มราคาใช้งานได้หลากหลายนะคะ เอส แอล จี ชิ้นนั้นก็คือ นี่เลยค่ะคิริกามินะคะ หน้าตาเขานะคะก็คล้ายๆซองจดหมายนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ที่บีได้มานะคะก็คือเป็นตัว monogram นะคะ ด้านนอกนะคะก็คือ canvas ค่ะ ส่วนด้านในนะคะก็คือ cowhide นะคะที่ที่เป็นสีต่างๆนะคะ ในหนึ่งเซตนะคะของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยกระเป๋าสามชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือใบที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ส่วนชิ้นที่สองค่ะ นี่นะคะ ก็ไซส์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือชิ้นเล็กนะคะ อยู่ด้านใน นี่นะคะ นี่นะคะ มาดูกันเป็นชิ้นๆเลยนะคะเพื่อนสำหรับชิ้นแรกนะคะ ก็คือชิ้นใหญ่ชิ้นนี้นะคะ นี่นะคะ ความกว้างของเขานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ ส่วนความสูงก็ หกจุดห้า นิ้วค่ะ นี่นะคะ เป็นแคนวาสนะคะ เป็นชิ้นเดียวนะคะ ทั้งใบเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเขาก็เหมือนกับเอามาพับๆนะคะเพื่อน ด้านในนะคะ ตรงนี้ก็มีเนาะสกรีนนะคะ หลุยส์วิตตองนะคะ Made in France นะคะ อ่าใช่ ตรงนี้นะคะ หลุยส์วิตตองนะคะ Paris Made in France นะคะ cowhide นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ แบบน่ารักแล้วก็มีความ smooth มากๆนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะที่บีแบบได้สัมผัสนะคะ คิริกามิที่ช็อปเนี่ย บีจับดูนะคะ รู้สึกว่าแบบตัว canvas เนี่ยมีความนุ่มมือมากๆนะคะ เพื่อนๆ smooth มากๆเลยค่ะ เป็น canvas ที่นุ่มที่สุดเลยนะคะ เท่าที่บีเคยมีสินค้าของหลุยส์วิตตองนะคะ ที่เป็น material ที่เป็น canvas นะคะ นะคะ นี่นะคะ มีความ smooth มากเลยนะคะเพื่อนสำหรับใบนี้นะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ย บีนะคะจะใช้สำหรับใส่ของจุกจิกทั่วไปนะคะ เวลาที่บีใช้ tote bag นะคะ อย่างเช่น อ่ะ นี่นะคะ ก็นี่นะคะ เป็น card holder เนาะ อ่ะ ลองใส่เข้าไป แล้วก็แป้งนะคะ ตลับแป้ง coin purse นะคะ อ่าแล้วก็เนี่ยค่ะลิปสติกนะคะ อะไรที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังใส่ได้จริงๆแล้วอ่ะใส่ได้อีกนะคะเพื่อน แต่บีก็จะโชว์ให้ดูประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็ปิดนะคะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบรูปทรงเนี่ยประมาณนี้นะคะ ไม่ใหญ่เกินไปนะคะ ดีมากๆนะคะ เวลาที่เราแบบใช้ tote bag นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำให้แบบของในกระเป๋าเรานะคะ ดูไม่รกนะคะเพื่อน ซึ่งบีคิดว่าบีชอบมากๆนะคะสำหรับไซส์ใหญ่นะคะของคิริกามิตัวนี้ ข้อเสียที่บีพบนะคะอ่าเป็นข้อเดียวอะที่บีคิดว่านะคะ เป็นข้อเสียของเขาก็คือตรงนี้เลยค่ะเพื่อน ตรงตัวกระดุมเนี่ยค่ะ เนี่ยมันค่อนข้างปิดยากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใส่ของไม่เต็มเนี่ย มันแบบปิดยากเลยอะนะคะ ต้องค่อยๆแบบกดกดแรงๆนะคะ ถึงจะปิดได้ ถ้าเกิดว่าเราใส่ของน้อยนะคะ มันยิ่งแบบทำให้แบบรู้สึกว่าแบบเออเวลาที่จะปิดแต่ละทีนะคะ มันแบบมีความลำบากนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็แบบนี้เนาะ เนี่ยมันต้องกดลงไปแรงๆนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะก็คือใบใหญ่ค่ะ มาดูกันที่ตัวต่อมาเลยค่ะ ก็คือคิริกามินะคะ ตัวไซส์กลางนี่นะคะ รูปทรงนะคะก็เหมือนกับตัวไซส์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะคะ ต่างกันนะคะแค่ขนาดค่ะ แล้วก็ตัว inner lining นะคะสำหรับไซส์นี้นะคะ ความกว้างค่ะอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนความสูงอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วค่ะ inner lining ของเขานะคะ ก็เป็น cowhide tweed เป็นสีแดงสดนะคะ มีสแตมป์เหมือนกันนะคะ Louis Vuitton Paris Made in France นะคะ ส่วนตัวอะไหล่ก็เป็นหมุดสีทองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งใบนี้นะคะบีก็ตั้งใจนะคะ จะเอามาใช้สำหรับใส่พาสปอร์ตเวลาที่เราเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ตอนแรกเนี่ยบีคิดว่าบีจะซื้อนะคะตัว passport holder นะคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาค่ะว่าเออเวลาที่เราอ่ะยื่นพาสปอร์ตให้กับ Immigration นะคะ หรือว่าตมเนี่ยทุกครั้งเลยนะคะ เราต้องถอดตัว cover ออกนะคะบีเลยคิดว่าเออมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ และบีก็เลยอ่ะนี่นะคะสนใจตัวไซส์กลางไซส์นี้ ซึ่งทางหลุยส์วิตตองเองเขาก็เคลมนะคะว่าสามารถใส่พาสปอร์ตได้ เดี๋ยวบีจะใส่พาสปอร์ตให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นพาสปอร์ตของบีเนาะนี่ใส่ไป นี่นะคะก็ใส่ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะบีทดลองใส่แล้วนะคะพาสปอร์ตตัวกระเป๋าไซส์นี้นะคะ สามารถใส่พาสปอร์ตนะคะ จุได้ถึง สาม เล่มเลยค่ะเพื่อนนะคะ อีก สอง เล่มของบีนะคะพาสปอร์ตเล่มเก่าบีลองใส่ให้ดูเนาะก็นี่นะคะยัดลงไปเลย สาม เล่มนะคะ ก็จะแน่นๆแบบนี้นิดนึงนะคะ นี่ สาม เล่มนะคะ แต่เราก็เนี่ยปิดได้นะคะ แล้วก็ทรงกระเป๋าเนี่ยก็ไม่เสียทรงด้วยนะคะ บีค่อนข้างประทับใจนะคะสำหรับคิริกามิไซส์กลางไซส์นี้นะคะบีคิดว่าสามารถใช้ทดแทนกับตัว Passport Holder ได้ค่ะ ซึ่งตัวคิริกามิเนี่ยสามารถจุนะคะพาสปอร์ตได้ถึง สาม เล่มนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อ Passport Holder เนี่ยก็คือจะต้องซื้อ สาม ชิ้นเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้บีคิดว่ามีความคุ้มค่ากว่ามากๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สะดวกด้วยค่ะ เวลาที่เรานะคะเดินทางท่องเที่ยวไปกับครอบครัวนะคะ เราก็อาจจะนำพาสปอร์ตนะคะของคุณพ่อคุณแม่นะคะ มารวมกับของเรานะคะ เพื่อที่จะยื่นให้กับ Immigration นะคะครั้งเดียว ตรงนี้บีคิดว่าคุ้มค่าแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ
และใบสุดท้ายนะคะก็คือใบเล็กสุดค่ะ ซึ่งใบนี้นะคะความกว้างจะอยู่ที่ สามจุดเก้า และความสูงจะอยู่ที่ สองจุดแปด นิ้วค่ะ ส่วนด้านในนะคะ Inner Lining ก็เป็นสีเบอร์กันดี้ที่มีความคลาสสิกมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหากระเป๋าใส่ card นะคะ หรือว่าใส่เหรียญใส่เงินของจุกจิกนะคะ บีว่าใบนี้ค่อนข้างคุ้มเลยค่ะเพื่อน สามารถจุ card นะคะ บีทดลองแล้วนะคะ ปริมาณที่กำลังพอดีนะคะ ก็คือ card ห้าใบค่ะ นี่นะคะอย่างที่เพื่อนๆเห็น และก็ยังมีพื้นที่พอนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถใส่แบงค์ใส่เหรียญหรือของอื่นๆที่ต้องการเข้าไปเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ พอปิดกระเป๋านะคะ รูปทรงกระเป๋าก็ยังดูดีค่ะ ไม่ดูอ้วนจนเกินไปนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคิริกามิทั้ง สาม ไซส์นะคะ เพื่อนๆคิดว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างที่บีคิดไหมนะคะ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นนะคะ ด้านล่างคลิปได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย